สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ เรามาดูผลงานกันครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ดูแลใต้โคนต้น เขาก็จะออก <laughs> แตกใบอ่อนแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ยอดอ่อนของมะม่วงไม่ว่าพันธุ์ไหนนะครับ รับประทานได้นะครับ สิ่งที่ควรรับประทานด้วยกันที่สุดก็คือ ลาบปลาดุกนะครับ ปลาดุก ลาบปลาดุก รับประทานกับยอดมะม่วงอ่อน รับประทานให้ได้เลยครับ อร่อยอร่อยมากมาย ขนาดรับประทานเปล่าๆยังอร่อยเลย มันหอม หอมกลิ่นมะม่วงอ่อนนะครับ ยอดอ่อนมะม่วง อ่าเรายังมีรังนกอีก บ้านฉันก็มีนกเหมือนกันนะครับ นอกจากจะมีต้นไม้แล้วยังมีนก มีบ่อ มีปลา มีกุ้ง มีหอย เยอะแยะมากมาย ครับ ไผ่นะครับ ถ้าเราจะรับประทานก็รับประทานได้นะครับ สดๆ นี่เลย รับประทานได้นี่ ไผ่เพชรน้ำผึ้ง เพชรน้ำหนึ่ง หวานครับ อร่อยอร่อย เราก็ต้องหักเอาอ่อนๆเขา อือหือ อร่อยอร่อยครับ อันนี้ผมปล่อยให้มันพุ่งขึ้นไปแล้ว เพื่อที่จะเป็นต้นใหม่ แต่ที่แตกออกมานะครับ ยังไม่เห็นเราก็เลยเอายอดนี้มากินก่อน เดี๋ยวเขาก็แตกอีกครับ แตกอีก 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 อือหือไผ่มันมีสองชนิดนะครับ ไผ่ต้องกินสุก กับหน่อไม้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไผ่ หน่อไม้ หน่อไม้ก็คือจากต้นไผ่ แต่สำหรับเพชรน้ำผึ้ง เพชรน้ำหนึ่งต้นนี้ เขากินสดได้นะครับ หวานอร่อยเหมือนกันนะครับ ปลูกไว้ ต้นอาจจะทำประโยชน์ได้ไม่มากมายแต่รับประทานหน่อสดได้ สำหรับกิมซุง กิมซุงต้องให้สุกนะครับ กิมซุงเราก็มีหน่ออีกอ่า